สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Rahu Channel ได้มีโอกาสเดินทางมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ได้มีโอกาสมาเห็นมาชมพระแม่ธรณี ผมถือได้ว่าพระแม่ธรณีองค์นี้นะครับ สวยสดงดงามทรงคุณค่าที่สุดแห่งแผ่นดิน เป็นพระแม่ธรณีที่สร้างจากไม้ตะเคียน ซึ่งอยู่บนพื้นที่ของวัดป่าวังน้ำเย็นโดยท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยเป็นผู้จัดสร้าง โดยในการนี้นะครับ หากท่านใดผ่านไปผ่านมาก็อยากให้มาขอพรพระแม่ธรณีองค์เป็นผู้สร้างสำหรับครั้งนี้นะครับ ผมขออัญเชิญพระคาถาของหลวงปู่หง ก็คือนะเมตินะเมตินะเมติ มาเป็นเครื่องสักการะบูชา องค์พระแม่ธรณีครับ